สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมารีวิวอีกแล้วนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Amazon นะครับอันนี้เป็นแก้วน้ำโดราเอมอนนะจะมีอยู่5แบบเลยนะครับอันนี้เริ่มจากตัวนี้เลย ใจแอนนะครับ อันนี้ซูนิอันนี้ไม่ได้ซูนิโอครับอันนี้โนบิตะครับ โดราเอมอนครับ ชิซุกะนะฮะแล้วก็ ซูเนโอะนะครับ อันนี้ถ้าใครชื่นชอบโดราเอมอนก็โหน่าสะสมนะงานเขาทำดีนะครับอันนี้ราคา219 บาทนะครับต่อ1แก้วนะครับ นี่จะมี5ลายให้สะสมนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีขายแล้ว ที่ Amazon ทุกสาขานะครับ ลองไปดูกันได้นะครับส่วนอันนี้ก็ผมก็เอาสินค้า Amazon มาให้ดูเรื่อยๆแหละผมก็สะสมนะครับจริงไม่ได้ผมหรอกเมย์สะสมนะครับยืมมารีวิวนิดหนึ่ง นะฮะ โอเคแล้วก็ดูในแต่ละกล่องด้วยนะครับ นี่แต่ละกล่องก็จะมีลายของมันเองนะครับ สวยงามทีเดียว นะครับ คอลเลคชันนี้ดีเนาะน่าสะสมมาก นี่นะครับ ก็จะมีลายของมันอย่างนี้นะฮะสวยงามทีเดียว อันนี้ คอลเลคชันของโดราเอมอนเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอีกแบบนึงนะครับก็จะเป็นตัวแก้วที่เป็นแก้วแบบเก็บความร้อนเก็บความเย็น อันนั้นจะอยู่ประมาณ300กว่าบาทนะบนหัวจะเป็นตุ๊กตาโดราเอมอนนะครับจะมีอยู่ก็จะมีแบบเดียวนะ ส่วนนี้จะมี5แบบนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับอันนี้เป็นลายโดราเอมอนนะฮะตรงตูดสามารถแกะได้นะครับอย่างนี้ เราก็สามารถจะจับตัวนี้ได้ดึงออกมาได้นะครับ อันนี้ก็สามารถถอดได้ ถอดยาก นะครับถอดได้ครับแต่ไม่อยากถอดแล้วกันนะมันแน่นของใหม่เดี๋ยวจะเสียเนาะ
โดนด่า
นะครับอันนี้ก็ใส่เรียบร้อยจะเป็นอย่างนี้นะครับตรงด้านบนนะครับตรงนี้ก็ บิดได้นะครับอย่างนี้ แล้วก็ใส่หลอดได้นะครับ แล้วก็จะเปิดได้อย่างนี้ อ๋อเป็นเกลียวนะอย่างนี้ก็ใส่น้ำได้นะครับก็ใส่ได้ถึงตรงนี้นะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจเวลาใส่น้ำเยอะๆแล้วมันจะโคลงเคงหรือเปล่านะแต่ผมว่าเขาก็ทำมาแน่นดีนะ แต่ผมก็ไม่ซื้อมาไม่ได้ใส่หรอกอันนี้เก็บไว้เฉยๆนะครับเก็บมันน่ารักดี นะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูได้ที่ร้าน Amazon นะครับ โอเคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ